ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับบัตรก็จะพามาชมพื้นที่นะครับ หนึ่งแปลงนะครับเป็นที่สวนนะครับ เนื้อที่ยี่สิบสองไร่สามงานหกสิบห้าตารางวานะครับตั้งอยู่ตำบล ลาดตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ด้านหน้าเนี่ยนะครับที่มองเห็นตรงนี้นะครับเนี่ยที่มองเห็นเป็นสภาพทางเข้ามานะครับ ลงจากถนนแดงลงมาประมาณสัก สองร้อยเมตรนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะห่างถนน ลาดยางนะครับเก้าร้อยเมตรนะครับ นะครับแต่ถ้าเราออกตรงๆไปก็จะ ก็ประมาณไม่ไกลนะครับประมาณสัก สามถึงสี่ร้อย เมตรเท่านั้นนะครับแต่ทางมันจะวิ่ง ไปตามทางสาธารณะเส้นนี้นะครับแล้วก็ไปตามถนนแดงออกไป นะครับจากตรงนี้ไป เก้าร้อยเมตรนะครับเป็นถนนลาดยางนะครับ แล้วก็ตรงนั้นนะครับติดกับสวนยางเนี่ยนะครับสวนยางตรงนี้จะมีเพื่อนบ้าน ห่างไฟฟ้าประมาณสักสองร้อยเมตร นะครับห่างไฟฟ้าอยู่สองร้อยเมตรนะครับไฟฟ้าสามเฟสนะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับเป็นที่สวนนะครับสวนยูคานะครับ อันนี้เป็นสภาพทางเข้ามานะครับทางเส้นนี้จะกว้างอยู่ หกเมตรนะครับประมาณนั้นนะครับที่ทางคุณพี่เจ้าของแจ้งมานะครับ กว้างอยู่ที่หกเมตร แล้วก็ทางนะครับทางสาธารณะมาชนแปลง นะครับมาชนแปลงนะครับชนแปลงแล้วก็ แล้วก็ทางสาธารณะจะโค้งออกไปด้านนี้นะครับ มีหลักหมุดหลักเขตนะครับเรียบร้อยนี่เลยนะครับตรงนี้เลย นี่นะครับมีหลักหมุดเรียบร้อยนะครับ นะครับ มีเสาปูนเรียบร้อยนะครับ ที่ต้องการจะขายนะครับก็คือแปลงนี้นะครับเป็นที่สวน นะครับ เป็นที่สวนยูคานะครับก็คือ แปลงนี้จะยาวนะครับด้านท้าย นะครับด้านท้ายเกือบติดคลองเลยนะครับด้านท้ายเกือบ อ่าด้านท้ายเนี่ยจะห่างตลาดอยู่ไม่ไกลนะครับห่างตลาดอยู่แค่ ประมาณสัก อ่าสามสี่ร้อยเมตรเท่านั้นตลาดเทศบาลสระบัวนะครับ อันนี้เป็นทางสาธารณะนะครับเป็นทางสาธารณะที่ทางเจ้าของ อ่า รางวัดระบุทางสาธารณะแล้วทางสาธารณะก็จะตรงไปนู่นนะครับ ที่ต้องการจะขายคือแปลงนี้นะครับนี่เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวยูคาเนี่ยนะครับเขาก็จะตัดออกนะครับเพราะว่าตัดยังไม่เสร็จ นะครับ หน้ากว้างนะครับตั้งแต่ที่บัตรจอดรถนะครับมาอีกด้านหนึ่ง นะครับมาด้านนี้นะครับ หน้ากว้างเจ็ดสิบเมตร นะครับหน้ากว้างเจ็ดสิบเมตร นะครับด้านด้านท้ายนู้นนะครับกว้างอยู่ที่หกสิบแปดเมตรนะครับด้านท้ายฝั่งนู้นนะครับ ลึกยาวอยู่ที่ห้าร้อยเมตร นะครับติดกับสวนยางของเพื่อนเลย ระหว่างทางที่เข้ามานะครับก็จะมีสวนทุเรียนนะครับสวนทุเรียนสวนมังคุด สวนปาล์มนะครับไม่ได้เปลี่ยวนะครับมีเพื่อนบ้านเข้ามาตลอดเลยนะครับลงจากถนนลาดยาง ลงมาประมาณเก้าร้อยเมตรเนี่ยนะครับก็จะมีทางแล้วก็มีเพื่อนบ้านเป็นบ้านสวนยางอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลยเราติดกับสวนยางของเพื่อนบ้านเลยนะครับ กว้างเจ็ดสิบเมตรนะครับแล้วก็ลึกยาวอยู่ที่ห้าร้อยเมตรนะครับ โฉนดรูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าขาวม้านะครับ ระดับเป็นที่โคกอย่างนี้ ภายในแปลงนะครับไม่มีหลุมไม่มีบ่อนะครับเป็นที่โคก นะครับเป็นที่โคกเลยนะครับ นะครับเป็นที่โคกเลย นี่นะครับเป็นที่สวนอย่างนี้นะครับ กว้างด้านหน้านะครับเจ็ดสิบเมตรด้านท้ายกว้างอยู่ที่หกสิบ หกสิบแปดเมตรนะครับ เดี๋ยวบัตรต้องพาเดินตามทางนะครับไปดูหลักเขตหลักแดนนะครับเพราะว่า บัตรลัดเข้ามาในป่านะครับ เป็นที่โคกสวยเลยนะครับ ตั้งอยู่ตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี เดี๋ยวบัตรจะให้ชมรูปแปลงจำลองนะครับ ตรงนี้ที่ที่บัตรเดินมาเนี่ยเป็นทางสาธารณะนะครับ เป็นทาง ฐานะใช้ร่วมกันนะครับ หน้ากว้างเจ็ดสิบเมตรก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับยาวๆมาเลย นี่นะครับก็หลักเขตก็จะมาถึง กับแปลงสวนยูคาเล็กเนี่ยนะครับ แล้วเลยต้นตาลไปก็จะเป็น เลยไปอีกนะครับประมาณ ถ้าตรงๆไปเนี่ยนะครับ แต่เส้นนี้บัตรไม่รู้ว่ามันออกได้หรือเปล่านะครับแต่ว่า จากตรงนี้ออกไปถนนลาดยางก็ประมาณสัก สามร้อยกว่าเมตรเองนะครับไม่ไกลนะครับ แต่เราต้องวิ่งอ้อมเข้ามาตามถนน ระบุทางสาธารณะนะครับอันนี้ก็ระบุทางสาธารณะออกไปนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหน นะครับเพราะว่าบัตรยังไม่ได้ เดินออกไปดูนะครับ หลักเขตหลักแดนนะครับก็ นี่นะครับมาถึงนี่เลย ฝั่งนี้เป็นแปลงของเพื่อนนะครับเป็นไม้ตอแรกนะครับเป็นไม้ ที่เขาปลูกใหม่นะครับเพิ่งได้ประมาณสักไม่ ไม่ถึงสามปีนะครับสองปีนะครับประมาณนั้น หลักเขตของเราก็ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าหลักหมุดด้านนี้โอ้นี่ไงครับ นี่นะครับหลักเขตของเราก็จะมาถึงตรงนี้นะครับที่มีเสา เสาปูนล้มอยู่เนี่ยนะครับ นี่นะครับมีเสาปูนล้ม หลักหมุดหลักเขตก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้นะครับก็ยาวไปห้าร้อยเมตร นะครับหน้ากว้างเจ็ดสิบเมตรก็คือตั้งแต่ที่บัตรยืนตรงนี้ไปหาที่บัตรจอดรถ นะครับ เดี๋ยวชมรูปแปลงก่อนนะครับก่อนที่จะพาเดินชมนะครับ รูปแปลงนะครับจะเป็นลักษณะนี้นี่เลยนะครับรูปแปลงนะครับ นี่นะครับ เราเข้ามานะครับตามถนนดินเดิมเนี่ยประมาณสักร้อยกว่าเมตรนะครับแล้วก็เป็นถนนลูกรังวิ่งสะดวกนะครับ จากแปลงออกไปถนนลาดยางนะครับ เก้าร้อยเมตรนะครับทางสาธารณะก็จะมาชนโฉนดจะระบุทางอย่างนี้นะครับ มาชนแปลงแล้วก็จะโค้งมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ออกไปด้านนี้แต่ไม่รู้ว่าจะออกถึงถนนลาดยางหรือเปล่านะครับ รูปแปลงเป็นแบบนี้เลยนะครับหน้ากว้างด้านนี้เจ็ดสิบเมตรเจ็ดสิบเอ็ดเมตรประมาณนั้นนะครับที่วัดแอปลิงก์นะครับ แล้วก็เอาแอปลิงก์วัดนะครับยาวไป นะครับห้าร้อยเมตรด้านนี้ก็ห้าร้อยนะครับแล้วด้านเนี้ย นะครับวัดคร่าวๆอยู่ที่หกสิบแปดนะครับแต่ถ้า บัตรไม่ได้พาเดินไปถึงนู่นนะครับบัตรจะพาเดิน ชมประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับยี่สิบสองไร่สามงานหกสิบห้าตารางวานะครับ นะครับอยู่ใน เขตเทศบาลสระบัวนะครับขึ้นตำบลลาดตะเคียน เป็นที่โคกอย่างนี้เลยนะครับดินค่อนข้างจะดีนะครับเป็นดิน ดินดำอย่างนี้เลยนะครับ รอบข้างก็จะมีสวนทุเรียนนะครับ สวนทุเรียนสวน ผลไม้นะครับหลายๆอย่างเลยที่ระหว่างทางเข้ามาเนี่ยนะครับลงจากถนนลาดยางมานะครับ นี่นะครับยาวนู่นเลยนะครับห้าร้อย นู่นนะครับ หลังปีใหม่ก็ทางคุณพี่เจ้าของนะครับก็จะตัดยูคา นะครับตัดยูคาออกให้นะครับ ตรงนี้นะครับเจ้าของนะครับ ตั้งราคาไว้ไร่ละแสนแปดนะครับแต่ตรงนี้ ราคาเห็นว่าต่อรองได้นะครับ นะครับก็น่าจะ บัตรก็ไม่กล้า confirm นะครับก็น่าจะอยู่ประมาณสัก สิบหกนะครับก็ก็ลองเข้ามาต่อรองกับเจ้าของดูนะครับ นี่เลยนะครับเป็นที่โคกอย่างนี้ นู่นนะครับยาวไปก็ถึง นู่นเลยครับห้าร้อยเมตรนะครับ ยาวไปห้าร้อยเมตร พื้นที่ตรงนี้นะครับออกไป ตลาดนะครับตลาดเทศบาล สระบัวนะครับจากตรงนี้ไปสองกิโลนะครับ เราออกไปถนนลาดยางเก้าร้อยเมตรแล้วก็วิ่ง ตามถนนลาดยางไปอีก กิโลนิดๆนะครับก็จะเป็นตลาดเทศบาลสระบัว นะครับ นี่นะครับสภาพทางเข้ามานะครับรถก็วิ่งสะดวก นะครับรถวิ่งสะดวกเลยนะครับ ถนนนะครับก็กันไว้นะครับตั้งแต่ อ่าเนี่ยนะครับ ตั้งแต่หลักนี้นะครับ แล้วก็ยาวไปหาอีกหลักหนึ่งนะครับ อยู่ที่ประมาณสักหกเมตรนะครับแล้วก็ ตั้งแต่นี่ก็ไปนู่นเลยนะครับไปตาม อ่าไปตามริมแดนไปนู่นนะครับถนนสาธารณะนะครับตรงนี้เราสามารถเอารถลื้อออกได้เลยนะครับ นี่นะครับ ที่เราจะอยู่ด้านขวามือนะครับบัตรมาเดิน ระหว่างริมรั้วนะครับริมแปลงของ ระหว่างแปลงที่จะขายกับแปลงของเพื่อนบ้านนะครับ นี่นะครับ เป็นที่เนินนะครับเป็นที่เนินสวยเลยนะครับ เป็นที่เนินสวยเลยแล้วก็ ถ้ารื้อออกดีๆนะครับมาทำบ้านสวนนะครับห่างไฟฟ้าสัก ร้อยกว่าเมตรนะครับประมาณนั้น เนี่ยนะครับ แปลงนี้ทั้งหมดเลยเป็นที่เนินอย่างนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับห่างถนนหมายเลขสามศูนย์สี่ นะครับสิบกิโลเท่านั้นเองนะครับ ห่างถนนสามศูนย์สี่ สิบกิโลแล้วก็ห่างถนนสายสามห้าเก้า แปดกิโลนะครับ ห่างนิคมสามศูนย์สี่ สิบแปดกิโลเท่านั้น เนี่ยครับตอนนี้มันก็จะรกนิดนึงนะครับมันจะรกนะครับเพราะว่า แต่ระดับนี้เป็นระดับเดียวกับที่แปลงของเพื่อนเลยนะครับ ตลอดทั้งแปลงเลยไม่มีหลุมไม่มีบ่อด้วยนะครับ นะครับไม่มีหลุมไม่มีบ่อตรงนี้คือ อ่าเป็นที่โคกยาวตลอดเลยนะครับ ราคาแสนแปดก็ลองมาต่อกับเจ้าของดูนะครับเพราะว่าที่รอบข้างเนี่ยมีแต่ประมาณไร่ละสามแสน สี่แสนนะครับ ด้านหลังลงไปนะครับก็จะเป็น อ่าเพื่อนบ้านนะครับวิ่งไปสักประมาณสักสองสามร้อยเมตรก็จะเป็นเพื่อนบ้านยาวลงไปนู่นนะครับ คือเราเข้าอยู่ในระหว่าง อ่าเนี่ยถนนลาดยางเนี่ยครับที่มองเห็นเนี่ย อ่าที่ได้ยินเสียงรถนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับไม่ได้มองเห็นนะครับ แล้วก็ยาวลงไปนะครับมีหลักเขตหลักแดนเรียบร้อย ห่างนิคมสามศูนย์สี่ สิบแปดกิโลเท่านั้นเองนะครับ ห่างนิคมสามศูนย์สี่ สิบแปดกิโลแล้วก็ ห่างถนนหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับถนนหมายเลขสามศูนย์สี่โรงเรียนไทยรัฐ วิทยาคมนะครับ อ่าสิบ สิบกิโลนะครับแล้วก็ห่างถนน สายสามห้าเก้านะครับระยะทาง แปดกิโลเท่านั้น คุณคุณท่านใดนะครับที่ต้องการซื้อที่เก็บไว้นะครับ แปลงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับราคาก็ ถือว่าได้ซอฟต์กว่าเขาเลยนะครับลองมาเช็คราคารอบข้างดูได้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ นับตลอดทั้งแปลงเลยนะครับเพราะว่า ตรงนี้ ราคานะครับเห็นว่าต่อรองได้นะครับ ลองก็มาต่อรองดูนะครับจะแสนห้าแสนหกอะไรก็ว่าไปนะครับหรือว่า ทางเจ้าของจะลดได้เท่าไหร่ก็ลองมาคุยกับเจ้าของ นะครับมาคุยกับทางคุณพี่เขาได้โดยตรงเลยนะครับ คุณพี่ต้องการจะขายนะครับ ราคาตั้งไว้แสนแปดนะครับราคานี้รวมโอนทุกอย่างเลยนะครับเนื้อที่ยี่สิบสองไร่ สามงานหกสิบห้าตารางวานะครับ นู่นนะครับยาวๆเข้าไปเลยนะครับ บัตรไม่ได้พาเดินถึงท้ายแปลงนะครับระยะทางห้าร้อยเมตร นะครับก็จะให้ดูประมาณนี้นะครับเป็นที่สวน นะครับเนี่ยนะครับเสียงเพลงที่เขาเปิดปีใหม่ก็ยังดังอยู่เลยนะครับใกล้ๆนี่เอง ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ นะครับถ้ามาเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาโซน สนามบินสุวรรณภูมินะครับ สนามบินสุวรรณภูมิ ระยะทาง ที่ท่านจะเดินทางมานะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดกิโลเท่านั้น นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดกิโล ชลบุรีหนึ่งร้อยสิบแปดกิโลนะครับตรงนี้ นะครับถ้าท่านเดินทางมาจากชลบุรีนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดกิโล ฉะเชิงเทราแปดสิบกิโลเท่านั้น นะครับคุณคุณท่านใดที่มองหาที่ต้องการซื้อที่เก็บไว้นะครับ ก็ตรงนี้ ไม่น่าจะผิดหวังนะครับนู่นเลยนะครับตามช่องที่ ยาวๆไปนู่นเลยนะครับ ยาวไปจนติดกับลำรางกับติดกับคลองเลยนะครับก็เป็น ตั้งแต่เนี้ยนะครับแล้วก็ กว้างเจ็ดสิบเมตรนะครับแล้วก็ยาวตลอด นะครับด้านท้ายก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณเจ็ดสิบเมตรเช่นกันนะครับ แต่บัตรวัดคร่าวๆได้หกสิบแปดนะครับ ด้านหน้าได้เจ็ดสิบเอ็ดเมตรนะครับคร่าวๆนะครับ นี่เลยนะครับก็เป็นระดับประมาณนี้ นะครับ ด้านหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นที่ที่บัตรจอดรถอยู่นะครับ จะเป็นค่อนข้างเนินสูงนะครับแล้วก็ อาจจะมาด้านหลังก็อาจจะ slope ลงนิดๆนะครับ ไม่ถึงกับเสมอเลยทีเดียวนะครับก็อาจจะ slope ลงนิดๆนะครับเพราะว่าเนื้อที่มันยาวนะครับนู่นเลยนะครับระดับเดียวกับของเพื่อน ยาวไปจนนู่นเลยนะครับ ด้านท้ายนะครับถ้าเรา ไม่ผ่านที่ของเพื่อนมาก็ออกจากตลาดมาประมาณสัก สามสี่ร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับด้านท้ายเกือบถึงตลาดเลยนะครับ นะครับเหมือนที่เราจะยาวตามถนนลาดยางนะครับยาวตามถนนลาดยาง แต่มีที่เพื่อนบ้านคั่นอยู่แค่นั้นเองนะครับไม่งั้นก็ ก็จะมองเห็นถนนลาดยางเลยนะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนะครับนสสี่จนะครับโฉนด พร้อมโอนนะครับ มาชมพื้นที่จริงจะต่อรองกับ เจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับมาต่อรองคุยกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับ ต้องการชวนเพื่อนชวนพี่มาดูนะครับก็ นัดเข้ามาได้นะครับเบอร์ติดต่อนะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ บัตรก็ยินดีจะพาคุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมาชมพื้นที่จริง และก็คุยกับคุณพี่เจ้าของได้โดยตรงนะครับ สภาพทางเข้ามานะครับเก้าร้อยเมตรก็จะเป็นถนนลูกรังนะครับ แต่ลูกรังวิ่งสะดวกนะครับเพราะว่ารถวิ่งกันนะครับเยอะแยะเลยนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมานะครับเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้ เจริญรุ่งเรืองนะครับทำธุรกิจอะไรก็ขอให้ เฮงๆปังๆนะครับขอให้ ประสบความสำเร็จนะครับ ให้ได้เงินนะครับ ประสบความสำเร็จด้วยกันทุกท่านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านไปเลยนะครับ สำหรับวันนี้บัตรขอกราบขอบพระคุณ ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม จนจบคลิปจบไลฟ์นี้ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับบัตรก็กราบขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูง ผิดพลาดประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้ นะครับบัตรขอจบที่ดิน ยี่สิบสอง ไร่ สาม งาน หกสิบห้า ตารางวา อยู่ตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอกราบ สวัสดีครับ